และตอนนี้ EP 68 part 1ก็มาแล้วแต่กูจะไม่ได้ตรวจสอบเลยว่ามันเป็นของจริงของปลอมงั้นเรามาเริ่มภาคกันเลยดีกว่า และดอมสตูดิโอเขาก็อัพคลิป EP ที่7มาเรียบร้อยแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ดูนะเว้ยกูต้องไปนั่งดูอีกแหละไอสัตว์แล้วกูยังขนลุกเสียวาเสียเงินไม่หายเลย มาเริ่มต่อเลยแล้วกันมาลุยหนึ่งสองสาม เออ พวกนายรอด้วย โอ้คงไม่ทันแล้วสินะ เลยแกตายไททันทีแมนเอ้ย แกแหละที่ต้องตาย <laughs> ไม่ได้ผมสินะ เฮ้ยแกดูถูกข้ามากเกินไปแล้วสินะ เย้ ยิงมัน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  ไปของข้า อะไรเนี่ย เหี้ยแกตายอ้อ อ้ออ้ออ้อ เออ ไปกลับบ้านแล้ว แค่นี้แหละ เฮ้ยเอ้ย จบแค่นี้ แกใจละข้อของแก ไม่มีหัวผมไม่ได้เลยนะ โอ้โหเถียงชิบหายเลย เอ้ย ไททันทีแมน แล้วแกคิดว่าฉันมีแค่นั้นหรือไง เฮ้ยโอ้ขายกูโอ้ ชิบหายแล้วอย่างนี้ต้องหนี โอ้ โห เยี่ยมมากเลยใช่ใช่ มันมีปัญหา แกตายเฮ้ย นี่นายไปยกตรงนั้นได้ไหมอ่ะ ไม่ดีกว่านะ เราดูตรงหน้าจอฉันหน่อยนะ โอเคจบแล้ว โอเคเฮียแม่งแบบภาพ